นี่พอล่า ทำไมวันนี้ปาท่องโก๋มันเหนียวเหนียวเคี้ยวยากจังเลยวะอุ้ยเมื่อวันก่อนกินของน้องเอิร์ธที่ซื้อมา ร้านเดียวกันแท้ๆแต่ทำไมอร่อยล่ะอ๋อฉันนึกออกแล้วที่มันอร่อยอ่ะก็เพราะว่าฉันกินฟรีไงล่ะ <laughs> ทำไมแกเงียบไปวะ ฮะ แหม แอบด่าฉันอยู่ในใจหรือเปล่าเนี่ยฮะแอบด่าฉันใช่ไหม เฮ้ย มันวิ่งแซงตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอ้าพอแล้ว ร้องไห้ทำไมนะลูกเป็นอะไร หรือว่าไปทำของหล่นหายตรงไหนมาหรือเปล่าลูก ไม่ใช่อีก อ้าวโอ้หรือว่ามีใครโทรมาบอกว่าแม่เองตาย
น้าที่ตาย
โอ้ยตายแล้ว
แม่พอลล่ายังไม่ตาย
อ๋อก็มีอะไรไม่บอกก็ร้องไห้อยู่ได้มีอะไรลูกบอกน้าได้เลยนะมีอะไร
พอลล่า
พอล่าอะไรลูกลูกมาออกมาลูกออกมามีอะไรพูดออกมาเลยลูก
พอลล่า
รู้แล้วว่าพอล่า
พอลล่า
โอ๊ยอะไรของมันวะเนี่ยผีตัวไหนเข้าสิงมันวะเนี่ยเหรอ หรือว่ามันจะเล่นมุกเพราะเห็นเสือ เสือร้องไห้อุ้ย ไม่น่าใช่มั้ง ร้องไห้ซะขนาดเนี้ย
แกเป็นไรนางพอลล่า
น้าก็ไม่รู้ว่า เดินกลับจากตลาดกันดีๆพอเห็นอีกทีก็ร้องไห้แล้วอะ น้าถามก็ไม่ยอมตอบ ไม่ยอมตอบน้าเหมือนกันลูก
เดี๋ยว เดินมาดีๆแล้วก็ร้องไห้ อาการแบบนี้ใช่เลย นางพอลล่าน่ะโดนของ
นะ หมายถึงของคุณใสอะไรอะเหรอ
ของแหลมทิ่มเท้าดิ
โอ้ย
โอ้โหนี่พอโดนทีอย่างนี้นะโอ้โหเนี่ยน้ำหูน้ำตาเนี่ยไหลแล้วพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้เลยนี่นางพอลล่าแกโดนเท้าไหนข้างไหนขอดูหน่อยดิ
ไม่นะ จะไม่ได้โดนของทิ่มเท้าเลยทั้งนั้นแหละ แต่ฉันกินน้ำเต้าหู้ แล้วมันทิ่มใจ
โอ้ยพอลล่าหลอดมันไหลลงคอไปทิ่มแทงใจแกหรือไงฮะ
อย่าขัดมูดได้ไหมเนี่ย มันทำให้ฉันนึกถึง น้องดาวกับน้องซันน่ะ แล้วนาคิดดูนะ เวลาที่ฉันกินน้ำเต้าหู้ฉันนึกถึงจืดแล้วถ้าวันหนึ่งฉันกับจืดเลิกกันไปอ่ะทุกครั้งที่กินน้ำเต้าหู้ฉันก็จะต้องร้องไห้
โอ้ยนี่แกคิดมากไปหรือเปล่านางพอลล่าแกกับจืดก็ยังไม่ได้เลิกกันจริงๆซะหน่อย
คือฉันรู้สถานการณ์ดีว่าตอนนี้ฉันกับจืดอ่ะมันรอแรงแค่ไหนอ่ะ บางทีจืดก็อาจจะรอเวลามาเหมาะแล้วก็บอกเลิกฉันก็ได้
แล้วนี่แกจะยอมแพ้ แค่นี้จริงๆหรอ
ใช่ ฉันจะไม่ยอมเลิกกับจืดง่ายๆฉันจะไม่ยอมแพ้ เพราะฉันรู้ว่าฉันเนี่ย รักจืดมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นฉันจะไม่เลิกกับจืด
มันต้องอย่างนั้น
แต่ถ้าจืดเกิดไปอะไรไปแบบน้องดาวอ่ะ ฉันก็คงต้องมานั่งเสียใจ ว่าทำไมวันนั้นไม่ดีกัน เพราะฉะนั้นฉันจะสู้
โอ้ย ก่อนจะสู้เนี่ยไปหาหมอก่อนไหมที่แกเป็นไบโพล่าหรือเปล่าฮะเดี๋ยวสู้เดี๋ยวเศร้าฮะนี่ทำตามอารมณ์แกไม่ถูกแล้ว
นั่นน่ะสิแต่พอล่าที่แกบอกว่าจะสู้ไหนแล้วแกจะสู้ยังไงฮะ
นะ ฉันจะแต่งงานกับจืด
ฮะ แล้วแกไม่แคร์แฟนคลับจืดกันแล้วเหรอ
จังหวะเนี้ย no สน no care ฉันแคร์อย่างเดียวเท่านั้น ฉันจะไม่เลิกกับจืดเด็ดขาด
มันต้องอย่างนี้สิวะพอลล่านี่พอลล่าโทรไปเลยโทรไปบอกจืดเลยนะว่าแกเนี่ยยอมแต่งงานกับเขาแล้วเขาจะได้ดีใจไงล่ะ โทรไปเลย
โทร
เร็ว
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามโทรห้ามโทร
ทำไมอ่ะ
เอานะ ก็พอลล่าปฏิเสธที่จะแต่งงานกับจืดมา2 รอบแล้วนะ เกิดจู่ๆโทรไปแล้วบอกว่าโอเคตัวเองแต่งก็ได้ อย่างเงี้ยจืดเขาก็จะ รู้สึกว่าแบบสิ่งที่เขาทุ่มเทมาทั้งหมดอ่ะมันไม่มีความหมายไง
โอ้ย เรื่องมากนะเนี่ย แล้วแกจะเอายังไง
มันต้องมี moment นะ
moment อะไร
moment ที่โรแมนติก moment ที่จะทำให้จืดจดจำ และ moment นั้นก็คือ เฮ้ยนึกไม่ออกอ่ะ โอ๊ยอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะมาช่วยพอลล่าคิดสิว่าต้องทำยังไงอ่ะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต